วันนี้ Easy Diary มีอาหารมงคล แปด อย่างมาฝากทุกคนค่ะ จะมีความหมายว่าอะไรบ้าง ไปดูกัน หนึ่ง เกี๊ยว เกี๊ยวเป็นเมนูอาหารที่มีประวัติยาวนานกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ปี เป็นอาหารสุดคลาสสิกที่นิยมรับประทานในวันตรุษจีน ลักษณะของเกี๊ยวจะคล้ายกับเงินของจีนในสมัยโบราณ เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของเงินทอง เชื่อกันว่าการทำเกี๊ยวให้เหลือเยอะกว่าที่จะรับประทาน จะช่วยให้มีเงินเหลือใช้มากมายในปีนั้น สอง เป็ด เป็ด หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความสะอาด ความบริสุทธิ์ ความจริงใจ และหมายถึงการทำงานที่เก่งรอบด้าน มีความสามารถที่หลากหลาย เหมือนกับเป็ดที่สามารถอยู่ได้ทั้งบนน้ำและบนบกค่ะ สาม ไก่ ไก่ หมายถึงความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ลาภยศ ตำแหน่ง ความขยันขันแข็ง เพราะไก่จะขันในตอนเช้า ซึ่งแสดงออกถึงการรู้จักหน้าที่ สี่ ปลา ปลา หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ เหลือกินเหลือใช้ เนื่องจากคนจีนแต้จิ๋วเรียกปลาว่า ฮื้อ ซึ่งพ้องกับวลีมงคลในภาษาจีนที่แปลว่า เหลือกินเหลือใช้ การไหว้เทพเจ้าด้วยปลาจึงมีนัยยะเพื่อให้มีเงินทอง มีทรัพย์สมบัติเหลือกินเหลือใช้นั่นเองค่ะ ห้า ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง เพราะแผ่นแป้งที่ห่อปอเปี๊ยะเมื่อถูกทอดแล้วจะกลายเป็นสีเหลืองทอง คล้ายกับทองคำแท่ง เชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมเรื่องความร่ำรวย หก หมี่ซั่ว หมี่ซั่วหมายถึงการมีอายุยืนยาว เพราะลักษณะของหมี่ซั่วนั้นเป็นแป้งที่มีเส้นเล็กและเรียวยาว ชาวจีนจึงมีความเชื่อว่าหากกินหมี่ซั่วจะมีอายุยืนยาวเหมือนเส้นบะหมี่นั่นเองค่ะ เจ็ด ขนมบัวลอยจีน ขนมบัวลอยจีนมีวัตถุดิบที่สำคัญคือ แป้งข้าวเหนียวที่นำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ เปรียบเสมือนการได้อยู่ร่วมกันกับครอบครัว เป็นตัวแทนของความสามัคคีและความเหนียวแน่น แปด ส้ม ส้มออกเสียงคล้ายกับคำว่าจี่ในภาษาจีนที่แปลว่าสิริมงคล และส้มยังมีสีเหลืองอร่ามคล้ายทอง การมีส้มจึงคล้ายกับการมีทอง ดังนั้นส้มจึงกลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่แทนความหมายของคำว่าสิริมงคลนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับความหมายของอาหารมงคลที่เรานำมาฝากกัน ถ้าเพื่อนๆชอบสาระดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามสายการบิน Ezy Airlines เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
Ezy Airlines ง่ายทุกการเดินทาง